สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการติดตามการเวิร์กช็อปค่ะ ของโครงการสานฝันผู้ประกาศข่าวของทางเนชั่นค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนทฤษฎีกันไปแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกค่ะ ที่เราได้ลงภาคสนามจริง โดยแต่ละกลุ่มนะคะ จะได้โจทย์อะไรเป็นไปบ้าง เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมสานฝันผู้ประกาศข่าวนะคะ แล้วก็ตอนนี้พวกเขากำลังทำเวิร์กช็อปกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ดึงตัวสมาชิกของเออทีมนี้มาคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับชื่อประวันสิริอิสระนันท์ครับตอนนี้ กลุ่มสองนะครับกลุ่มพวกเราก็กำลังทำเรื่องของปัญหาสินค้าราคาแพงที่จะมีผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ขายในบริเวณตึกเนชั่นหรือไม่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้การสัมภาษณ์คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เรากำลังทำการสัมภาษณ์แม่ค้าเครื่องดื่มนะครับน้ำผลไม้ตอนนี้ที่อยู่บนชั้นเก้าตึกเนชั่นทาวเวอร์อยู่นะครับว่าประเด็นต่างๆที่เราตั้งไว้เนี่ยจะได้คำตอบอย่างไรบ้าง
แล้วการสัมภาษณ์นี้มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ ที่เจอในการเวิร์กช็อปของเรา
ก็เราก็ต้องเอ่อพยายามหาแม่ค้าให้ได้เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะอาจจะหายากสักนิดนึงเราก็ต้องเดินหาสักพักแล้วว่าพอจะมีแหล่งข่าวที่ไหนอะไรเหลือเหลืออยู่บ้างแล้วเราก็ต้องไปไปเปรียบเทียบกันดูว่าแต่ละที่เนี่ยมีข้อเหมือนหรือข้อแตกต่างยังไงกันบ้าง
ครับผมนี่ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งกำลังสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นอาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามา ถามพี่ๆเขาดูนะครับ ว่าตอนนี้พี่ๆเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ พี่กิฟต์ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่กิฟต์ทำเกี่ยวกับหัวข้ออะไรครับ
เกี่ยวกับเอ่ออาหารผลกระทบของอาหารเจนะคะที่ช่วง อาหารเออ sorry ผลกระทบของ ราคาอาหารในช่วงเทศกาลกินเจ
ครับผมแล้วตอนนี้กลุ่มของพี่เนี่ยการดำเนินงานไปถึงช่วงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำกันอยู่นะคะ หลังจากที่เราได้วางตัวของผู้ ผู้ที่จะสัมภาษณ์แล้วก็ที่อยู่ในห้องส่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำถ่ายทำอยู่ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่กับกลุ่มที่ทำเรื่องตามติดชีวิตของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะข้างหลังนี้นะคะเดี๋ยวเราตามติดไปดูกันเลยค่ะ แล้วเรามีการเตรียมงานยังไงบ้างคะ
แล้วก็จะมีการแบ่ง แบ่งกันนะคะเพื่อสัมภาษณ์ในแต่ละจุดมีความเบื่อหน่ายบ้างไหมเพราะว่าแต่ละวันที่เราต้องทำเนี่ยมากกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงมันก็อาจจะต้องมีเรื่องของการจัดการความเครียดที่เออจะต้องเจอในแต่ละวันด้วย
นี่คือบรรยากาศการฝึกคนข่าวที่เน้นการปฏิบัติจริง และสิ่งนี้ทำให้ Nation Channel มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะ Nation Channel ในสนามข่าวเราคือตัวจริง